สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ พาสาวน้อยเดินเที่ยว <laughs> ดูดูดู โอ้ย โอ้ย ไม่รู้เขาไปเอาพลังมาจากไหนนะคะ เขายังไม่นอนเลยตั้งแต่กลางวันเลย ตั้งแต่ 11 โมงเขาตื่นเช้าเล่นใช่ไหมคะ แล้วเขาหลับไปช่วงนึง แล้วก็พอไปหยอดตาเขาก็ตื่น แล้วเขาก็ยังไม่ยอมนอนเลย <laughs> แต่ดู เขาแรงเยอะเยอะ อย่างซนเลยตัวดื้อนี่ เอ๊ะอย่าชนแม่ จะไปไหน ไปเลย แวะทุกต้น
แล้วมึงยังอยู่ด้วยกู
<laughs> ระวังปิ่นชนนะ ไปนู้นไม่ต้องมา เราจะวิ่งมาชนนครนะ อ้าว มีกลิ่นทุเรียน <laughs> ไปลูก คือแวะทุกที่ที่เป็นดินนะคะ ขอแบบนานๆได้
อ๋อไปฟันเป็นที่ไหน ฮะ
หมดมันแตกแล้ว
อ๋อหมดแตกเทศยางอ้อยไฟ
โอ้ย ยังเอา เนี่ยพ่อแม่แล้วนะ เอาอะไรยุ่งเลย
อ๋ออะไร
เนี่ยลูกมันหลายทั้งมือ
ยุ่งหลายอยู่นะ
เปลี่ยนที่อาบน้ำกันนะคะ วันนี้มาอาบน้ำหน้าสวนเลย <laughs> จับอะไรพี่น้องเป็นอะไร เขาคุยกับลูกเขานะเสียงค้าง อาบน้ำให้ ปิ่นจะปีนต้นไม้เหรอ เป็นลิงเหรอ เป็นลิงน้อยมีงวงนะคะ ดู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  หยุด <laughs> เหมือนเดิมเลย ไม่ยอมให้ใครแซงนะคะตัวนี้ แซงไม่ได้เลย วันนี้ได้เที่ยวยาชนแม่ ปิ่นลมแรงจังเลย วันนี้สองแม่ลูกได้เดินเที่ยวนะคะ ลมแรงจังเลย เดี๋ยวพอจะใกล้ถึงบ้านแล้วดูอาการเด็กไม่อยากเข้าบ้านนะ ให้เราเดินนำ จะมีเด็กวิ่งมาชนนะ ไปแล้วนะไปก่อนนะ เดี๋ยวพาวิ่ง เอาสิเอาสิ เข้าบ้านจะพาเข้าบ้านได้ไหม ใครถึงบ้านก่อนกัน ตรงทางนู้น ตกหลุม ถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ดูท่ากินนม เธอสูงขึ้นเหรอเธอแบบยืนปกติกินไม่ถึงเหรอลูกฮะต้องเหยียดขากินนะ เติมพลังก่อนนะคะเมื่อกี้ไปวิ่งซนมา เติมพลังค่ะ ไปเดินเหรอ?